หมางใจเพื่อนนางเอก รักหนุ่มช่อง 7 คนเดียวกัน ชีวิตล่าสุด กี้ รฐกร อดีตลูกรักวิกหมอชิต เล่นเสา 5เรื่องเดียวโบกมือลาเมืองไทยไม่กลับมา เป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกดังของช่อง 7 เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา แม้ตอนนี้จะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงไทยนานมากแล้ว แต่ยังเป็นที่คิดถึงของแฟนๆ สำหรับสาวกี้ รฐกร กี้เป็นนักแสดงชาวไทย ได้รับตำแหน่งรองธิดาโดม LA ปี 2003 และตำแหน่งรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สอันดับ 2 จากการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2009 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสอินเตอร์คอนติเนนตัลปี 2009 ที่เบลารุส มีบิดาชื่อนายสหรัฐสถิรบุตร มารดาชื่อนางกนิกาอมตวนิช ศึกษาด้านการออกแบบแฟชั่น ก่อนที่เธอจะเริ่มปลีกตัวออกห่างจากวงการละครไทยไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ โดยก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจลาวงการเธอได้มีข่าวเมาแรงกระฉ่อน จนแฟนๆต่างจับตามองความสัมพันธ์เพื่อนรักที่แสนจะแซ่บคู่นี้ไว้ เมื่อสาวกี้ได้ออกมาเผยว่า รับไม่กินเส้นแก้มกวินตา ปัดอานัทไม่ใช่ต้นเหตุ แต่รับตนเคยคบกับฝ่ายชายอยู่พักหนึ่ง ยันไม่ได้แย่ง เพราะตอนนั้นแก้มกับอานัทมีปัญหากันถึงขั้นหวิดเลิก แฉสาเหตุที่ไม่ชอบหน้า เพราะแก้มพูดไม่คิด ซัดถึงขอโทษก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้ ส่วนที่โพสต์หมาคาบไปแดกแค่ขำๆ แต่คนนั้นคงรู้ตัว เพราะสถานการณ์รักสามเศร้าระหว่างสาวกี้ รฐกร สถิรบุตร แก้มกวินตาโพธิจักร และหนุ่มอานัทลาพานิช ยังคงกำกวมเลยส่งผลให้การโพสต์รูปต่างๆบนอินสตาแกรมของสาวกี้ ถูกตีความจากแฟนคลับไปในทางส่อเสียดสาวแก้ม จากกรณีที่สาวกี้โพสต์รูปสุนัขนั่งอยู่บนตักผู้ชาย พร้อมข้อความหมาคาบไปแดก ทำเอาแฟนคลับหลายคนตีความว่าตักชายคนนั้นน่าจะเป็นหนุ่มอานัท และข้อความดังกล่าวน่าจะต้องการพาดพิงสาวแก้ม ซึ่งก่อนหน้านี้แก้มได้ปฏิเสธที่จะตอบเรื่องเกาเหลา แต่ยอมรับว่าไม่อยากพูดถึงคนนี้แล้ว ครั้นสอบถามเรื่องเดียวกันไปยังกี้ เจ้าตัวกลับตอบแบบไม่อ้อมค้อม โดยยอมรับว่าไม่กินเส้นกับแก้มจริง แต่ไม่ใช่เรื่องแย่งผู้ชาย ส่วนข้อความที่โพสต์แค่ขำๆไม่ได้พาดพิงใคร แถมสาวกี้ยังฝากทิ้งท้ายไว้ว่า กับแก้มเรื่องรูปคงไม่ต้องเคลียร์ แต่เขาต้องเคลียร์กับกี้มากกว่ามั้ง เพราะเป็นสิ่งที่เขาพูดแล้วทำให้กี้ไม่พอใจ มันเป็นสิ่งที่ถึงเขาขอโทษแล้ว แต่เราก็คงเป็นเพื่อนกันไม่ได้ มันไม่ใช่ สำหรับกี้ กี้มีปัญหากับสิ่งที่เขาพูด แต่สำหรับเขาถ้าเขามีปัญหาแล้วคิดว่าอาจจะใช่ เขาเป็นแฟน เขาควรมาเคลียร์ จนตอนนี้เธอเองได้เริ่มชีวิตใหม่เป็นมาดาม LA ใช้ชีวิตกับแฟนหนุ่มที่ต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ